สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะกทม อืม เอิ่ม อืมกทมค่ะเมื่อครั้งที่แล้วมาแล้วนะคะ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ร้านปิด วันนี้นะคะ เรามาทำอะไรกันคะ เงียว <laughs> วันนี้เราทำอะไรกันคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ กรุงเทพมหานคร ดูจากด้านหลังได้นะคะ ทีนี้ก็จะดู เรามาแวะ ร้านที่ดีโอสยามนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะแวะกินข้าวกันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมาซื้ออะไร พอดีวันนี้สามีนะคะ ชวนมากทม มาซื้อสิ่งของบางอย่างที่อยู่ด้านหลังที่เป็นร้านด้านหลังของคุณครูเหมียวเนี่ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใช้เวลาเลือกกันนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเลือกแล้วได้อะไรมา ค่ะ ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ เราก็แวะเติมพลังก่อนค่ะ เอ่อ อันนี้นะคะ ผัดไทย ผัดไทย ธรรมดา ผัดไทยใส่ไข่อะค่ะ สี่สิบบาท เต็มจาน เอ้ย เต็มถาดเลย อันนี้ต้มเล้งนะคะ แล้วก็ ข้าวเปล่า รักคะ วันนี้เรามาซื้ออะไรกันคะ <laughs> ซื้อผัดไทยเหรอ โอเค เดี๋ยวเติมพลังกันก่อนนะคะ อ่าไปค่ะ สามีเริ่มเดินแล้วนะคะ <laughs> ทีนี้ ร้านที่เราจะเข้าไปนะคะ เขาแต่ทุกร้านนะคะ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปสำรวจร้านก่อน มาเรามาดูกันว่าสามีจะแวะกี่ร้านกว่าจะได้ของมานะคะ ตามไปค่ะ เตรียมข้ามถนนต้องถามก่อนใช่ไหม
ฮะ
ถามก่อนใช่ไหม
เออ ยังไม่เอายังไม่ ถ้าราคามันอยู่ในสามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสองก็น่าสน
โอ้ยข้ามถนน ถ้าราคาปกติก็ซื้อใช่ไหม
เออ ถ้าสามหมื่นหนึ่งอะซื้อได้เลย
อ๋อโอเค ไม่ต้องเดินหลายร้านใช่ไหม เดี๋ยวไปแวะร้านแรกกันนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ เออเมียก็ว่าเข้ามาชุมนุมอะไรกันเยอะแยะ อันนี้ก็ต้องไปเริ่มตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอยเลยใช่ไหม เตรียมตังค์มากี่บาท <laughs> มีร้านอยู่ในใจใช่ไหม
ไม่งั้นเอาปืนราชา
ราชาใช่ไหม ก็เข้าไปดูเลย ชอบอันไหนก็ขอลดเขา
เฮ้ยเผื่อมีสามหมื่นสอง
ก็มีอยู่ร้านหนึ่งที่สามหมื่นสองใช่ไหมมีทั้งหมดสี่รุ่นใช่ไหม
ไม่เอาตัวพรีเมียม
อ๋อ ไอพรีเมียมก็สามหมื่นสามหมดเลยใช่ไหม อืม โอเคอ่ะ
สองล้านมันเท่ากัน
เดินต่อไป ยกขึ้นหน่อยสิ
เนี่ย
<laughs> อายกกันหน่อย โอ้โห ได้แล้วครับ ยาวเบลอเลย ถ่ายรูปก่อน หนึ่ง สอง สาม ปิดร้านป่ะ
ไหนลอง
ถ่ายหล่อๆหน่อย ยืนดีๆ อ่ะถอยไปนิดนึง อ่ะ หนึ่ง
เดี๋ยวมาซื้ออีกกระบอก
<laughs> หนึ่ง สอง สาม หล่อเลย โอเค สรุปก็คือได้แล้วนะคะ ภารกิจสำเร็จแล้วนะคะวันนี้ ดูเจ้าของถือ เอ้า เฮ้ย ข้ามถนน ไปค่ะ ได้แล้ว อ่ะล้างถ่ายรูปอีกทีนึง กลับบ้านโลดใช่ไหม ฮะ
ในของผมมาละ
ไม่เดินแล้วก็มีไอ้นี่อยู่ท้ายรถคุณจะถือไปด้วยเหรอ
เสียพันหนึ่งฟรีๆเลย
ไหน หันหน้ามา
ไม่น่าเสียพัน
หันหน้ามาถ่ายรูปหน่อย เออ ยาวดีเหมือนกันนะ ถ่ายรูปหนึ่งสองสาม ไหนอะ อ้าวเร็วเร็วหนึ่งสองสาม <laughs> ไหนล่ะเอียงหนึ่ง สอง สามโอเค ภารกิจสำเร็จรู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไปเปิดดูที่บ้านกันนะคะ อ่ะ รัก เฉลยสิคะ ซื้ออะไรคะวันนี้
นี่เรา
อ่ะ บอกหน่อยสิมันเป็นอะไรรุ่นอะไร
ปืนยาว
ยังไงคะ รุ่นอะไรคะ
CZ สี่ห้าเจ็ด
ปืนยาวสี่
พรีเมียม
CZ สี่ห้าเจ็ดพรีเมียม ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้คะ
โอ้
ไหนบอกหน่อย เช่า เช่าเหรอ เช่าโดยส่วนตัวใช่ไหม อ๋อ โอเค อันนี้มันเป็น อันนี้เรามาซื้อเป็นสวัสดิราคาสวัสดิการเนาะ ต้องไปขอใบอนุญาตอะไรนะ
ปสามยังเธอ
ต้องไปขอใบอนุญาตปสามที่อำเภอก่อนนะคะ แล้วก็ ก็จะได้ใบนี้มาท่านนายอำเภอขออนุญาตมาแล้วนะคะสำหรับข้าราชการ เนาะ แล้วเราก็มาซื้อในราคาสวัสดิการ แล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะกลับบ้านไปเราจะไปเปิดดูกันนะ <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านไปเราจะไปเปิดดูกันนะคะ ตอนนี้เราขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะ สรุปก็คือลุงเจได้ลูกชายกลับบ้านแล้ว อ้าวมาแล้วค่ะ อ่ะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เรามาเปิดกันเถอะในกล่อง เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ไปซื้อที่ร้านนะคะ เขาแต่ละร้านเขาก็ไม่ให้เราไปไม่ให้ถ่ายห้ามถ่ายรูปห้ามอัดวิดีโอนะในขณะในขณะที่เข้าไปซื้อแล้วก็เข้าไปเลือกซื้อในร้านนะคะ ก็สรุปเดินอยู่ไม่กี่ร้านนะคะ แล้วก็พอดีถูกใจร้านนี้เนาะ คุณสามีถูกใจร้านนี้นะคะ ก็เลยตกลงซื้อร้านนี้ใช้เวลาไม่นาน ตอนแรกคิดว่าโอ้ฉันคงจะต้องเดินครึ่งวันแหละ <laughs> ถูกใจซื้อเลย นี่แกะค่ะ แล้วก็แพ็คมาดีเนาะ ลุ้นค่ะลุ้นลุ้นค่ะลุ้นค่ะว่า เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะต้นคลิป เออ กลางคลิปก่อนกลับบ้านว่าซื้ออะไรมา เอาเอาใหม่อีกที อันนี้กล่องมันเลยไหมคะ ใช่ไหม Tradition Accuracy อะไรเนี่ย
Reliability
เดี๋ยวนะไอเนี่ย C sub dot C Z อ๋อ ยี่ห้อมันเหรอ หรือว่าชื่อ อ๋อ มันมี Facebook ด้วย
อ๋อ ทีแซด
นี่คืออะไร ชื่อยี่ห้อเขาเหรอ โอ้เอาแกะค่ะ นี่ ยาวเลย ได้อะไรมาคะ อันนี้ อันนี้คืออะไร
ยาวเลื่อน
น้ำยาหล่อลื่นค่ะ นี่อะไรคะ
แส้ล้างปืน
โอ้ <laughs> อันนี้เขาเรียกแส้ล้างปืนเหรอ อันนี้อะไรคะ
แมกกาซีน
แมกกาซีนทำไมมันแรงแค่นี้นะคะ กี่นัด
ห้านัด
ห้านัด อ๋อ ลูกซองก็ใส่ได้ทีละห้านัดเหรอ
กด
ลูกกด
สิบนัดก็มี
เหรอ อันนี้
ลูกเลื่อน
ลูกเลื่อนค่ะ โห ช้าๆสิ
เลข
เลขค่ะ หวยออกได้นะคะ อันนี้ค่ะ <laughs> มีใบรับประกันอ่ะ
คู่มือ
อ่า มีคู่มือด้วยนะคะ ช้าๆสิคะ โอ้โห คนรีวิวนี่ มีคู่มือค่ะ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด หวยออกงวดหน้าเนี้ยค่ะ <laughs> เอามีเป้าด้วย
ใบประกันกลุ่ม
ฮะ
ใบประกันกลุ่ม
ใบประกันกลุ่มหมายความว่าไงคะ
ก็ประกันกลุ่มไงกันกลุ่มลูกกระสุน
อ๋อ <laughs> นึกว่าประกันกลุ่มคน ประกันกลุ่มคุมลูกกระสุนอย่างนี้ว่ามันจะอยู่ในนี้เหรอคะ
อืม
และไอ้สีดำนี่คืออะไร
ก็อ่าน ดิ
Main point of impact mean point of impact อ๋อ จุดที่จะโดนใช่ไหม
ค่าเฉลี่ย มีค่าเฉลี่ยไหม
อืม bullet impact ลูกกระสุนที่จะโดน
เป้าเล็งตรงนี้
อืม โอเค
นี้ก็แล้วแต่ฝีมือคน
<laughs> เออ อย่างนี้ก็ต้องเล็งให้ดูด้วยสิ
นี่
ไอ้ยิงให้ดูด้วยสิ
เอกอยู่ตรงนี้
พระเอกอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย
นี่ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด
ไหน
พรีเมียม
พรีเมียมด้วยคือที่สำคัญคือไหนซูมเข้าไปในพรีเมียม ชัดยัง ชัดแล้วค่ะ ที่สำคัญคือมันพรีเมียมมันดีไงคะ
นี่ก็ด้ามมันจะสวยกว่าเขา
รูปทรงเหรอ หรือว่ารูปทรงก็เหมือนอันอื่น
ด้ามด้ามด้าม
ตัวด้ามเหรอ
ศูนย์ไฟเบอร์ออปติก
อ่าฮะ
ไก่เงิน
ไก่เงิน
ไม้อะไรนะไม้อะไรวอลนัทเหรอ
ไม่รู้ลืม เออ
ไม้วอลนัท
ไม่รู้กับเมียก็ลืมค่ะ ใส่ค่ะ อันนี้ศึกษามาอย่างดีนะคะ ก่อนจะไปซื้อปืน อ่ะเล็งค่ะ <laughs> ถ่ายรูปก่อน
แขน
โอเค เล็งถ่ายรูปค่ะ ในขณะที่อัดวิดีโอไปด้วยก็ถ่ายรูปด้วยนะคะ เวลายิงจริงๆแล้วมันจะดัง มันแป๊กแค่นี้เหรอ อีกทีสิ โอ้ แล้วเวลาใส่ลูกจริงๆก็ดังเท่านี้เหรอ
อืม
ดังกว่านี้หน่อยอ๋อ
มันก็ดังกว่านี้ดิ
ดังกว่านี้หน่อยใช่ไหม น่าไปซื้อลูกมาลองเนาะ อันนี้เป็นล็อกเขา
โอเคนี่เป็น safe
safe ค่ะ
ขึ้นลำแล้วถึงจะ safe
ขึ้นลำแล้วถึง safe ทำไมถึงขึ้นลำก่อนแล้วถึง safe
อ้าวก็ safe ไม่ให้มันลั่นไง
อ๋อ ให้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืมปลด safe มันจะลั่น
อ๋อ ปลด safe
ปลด safe ก็ยิงได้ไง
ยิงได้เลยใช่ไหม
อืม
อ๋อเจ๋งมาก
safe
ขอมั่งสิ ขอ ขอยิง เอ้ย ขอถือมั่งสิ <laughs> อ่ะถัดถือไว้ ถือกล้องไว้ เดี๋ยวนะ ข้างนี้สิ ถ้ามีถนัดข้างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยหล่นนะ ใช่ซ้ายยิงไม่ได้
เอาแปวทำไมอ่ะ
นะ
ทำไมอ่ะ
ซ้ายก็ยิงได้
เหรอ เดี๋ยวขอหน่อย เอา แล้วนี่คือขึ้นลำแล้วใช่ไหม
เออ
แล้วไง ขึ้นนี้เหรอ
เออประทับบ่าไม่ใช่เพี้ยนแล้วมึงอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
เออ
อย่างนี้ใช่ไหม
ทับบ่า
ก็เลยเหรอ
เออ
โอ้โห น่าไปยิงที่สนามจัง ยิงหนึ่งกัน เอ้ย ยิงเป็น อ่ะไหนถ่ายรูปหน่อย
อืม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
<laughs> อ่ะยังอัดวิดีโออยู่ใช่ไหม โอเค อ่ะ มาถ่ายรูปบ้าง ของจริง ของจริง
ปืนมีทะเบียนนะครับ
เออ ก็มีทะเบียนสิ ไม่งั้นจะไปซื้อได้ยังไง <laughs> ใช่ไหม อ่ะ มีทะเบียน อันนี้ก็คือเหลือขั้นตอนอะไรคะ
ใส่กล้อง
ขั้นตอนใส่กล้อง
ติดขาทราย
ขาทราย
อืมแค่นั้นนะ
อ๋อ โอเค ปืนมีทะเบียนสิ เราไปทำมาเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม
ใช่
หิ้วกลับบ้านได้ ไม่งั้นหิ้วกลับบ้านไม่ได้
สวย
<laughs> ไหน เล็งสิ ไว้ว่างๆไปสนามกัน นะ เอา ลูกชายอีก อันนึงไปด้วย
ร้อยครบได้ครบทุกกระบอก
รอให้ครบทุกกระบอกก่อน โอ้โห
อันนี้รอตัดโอนสองเดือน เอ้ยสอง
เดือนครึ่งนี่เขาบอก อืมเขาบอก
สองเดือนประมาณสองเดือนจะเอาออกไปได้
อ๋อเดือนครึ่งสองเดือน อ๋อ อ๋อ ต้องรอตัดโอนก่อน โอเคตัน
โอนแล้วก็ไปอำเภอไป ไป เอกสารป สี่
ปสี่
ป สี่
ปสี่คืออะไรคะไว้อ่าเอกสารครอบครอง
ปสี่ ก็คือเอาไว้ให้ใช้และครอบให้ให้มีอาวุธ
อ๋อ ไอปสามที่เราเพิ่งจะขอแล้วเอาไปซื้อนั่นคือ
ปสามคืออนุญาตซื้อปสี่ให้มี
ขออนุญาตซื้อ อ๋อ งี้ก็เอาเก็บนอนไว้อย่างนี้ก่อน
คือไว้บ้าน
อ่า โอเคค่ะ แล้วจบการรีวิวเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เก็บก่อน เก็บก่อน